เด้อ เห็นหลายคนมีแฮงนะบาดนี้ หลายคนแล้วมีแฮงแล้ว สิได้เมือปั่นข้าวซะก่อน หิวข้าวจนสั่นเลย โอ้ ตุกน้ำมันนี่ลืม
โอ้ ปั่นข้าวปั่นน้ำก็อย่าลืมเลย สำบาย
บ่ทันได้กินบ่
แนวเย็นๆ เย็นๆ
แนวเย็นๆ บ่ มีแต่น้ำเย็นนั่นแหละในตู้
มีแฮงเนาะ
บ่สบาย
ปานนั้นวานเว้าว่าเช้านี่ เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นว่า
มื้ออื่น ตะกี้ว่ามื้ออื่น ตัวตัดมื้อเช้านี่
นอนเฉยแล้ว ผมบ่ได้สนใจ
บาดนี้เพราะว่าอันตัวนี้นะ ตัวนี้นะเนี่ยได้กะมัด ข่อยตัดวานนี่เด้
ช่วงว่าเฮ็ดก็มันแห้ง
เออ บาดนี้มามัดผัดเลี้ยวเบิ่งผัดมังเลย เอาแล้วว่ะ มันพอมัดเบิดได้บาดนี้นะ เพราะว่าอัน บ่ได้ เพราะว่ามันอันหมากมันแห้งเบิดเลยเด้ จนมันก่อยเลย จังได้ตัดต่ำนะ มันก่อยเลยเนาะ
ที่ก็ว่าสิไปนาที่ตวนว่าโทรไปยังบ่ทันมาเขาว่า
จักรถเขาอยู่ไสตอนนี้ก็ได้
อยู่ในนี่หน้ามันก็วาง
มีแต่วางแล้วเหรอ บ่แม่นบ่ แกเห็นคนเข้าอยู่ ฮะ เขียดนะ ใครแต่คันตัวข่อยตัด ข่อยตัดเป็นพรเลยได้ข่อยนะ
มันคือสิเหลือ
ฮะ
เหลือตอก
ตัดเป็นพรไว้ใครแน่
ขวดน้ำมันบ่เนี่ย
ขวดน้ำมันได้นี่ เขียดหยัง
ใส่เขียด
ใส่เขียดเด้น่ะนะ ตัวเขาปาดไว้นะ ปาด
ตัดเอาไว้ตอน
ฮะ ตอนตัดนะ หมอมัดตัดก็ข่อยเฮ็ดเป็นพรนี่ก็มัดก็อันน่ะอยู่ บ่ได้เฮ็ดมัดใหญ่เนาะ บางอันก็พรใหญ่ข่อยก็ยับแบ่งออก
เพราะคันแม่นมันล้ม
ฮะ
มันล้ม มันยังบ่ได้แห้งเลย
อันใด อันนี้
มันก็มัดง่าย
อย่ามัน
เออ
แต่ว่ามัดได้ หมากมันแห้งแล้ว
หมากมันน่ะแห้งแล้ว มันก่อยเลย
สมมุติลำมันแห้งแล้วมันสิปิวเนาะ
เออ หากบ่ปิวได้ลุง คันตัดขึ้นทางนี้นะ
คันยามมันปิวเอาจุ่มน้ำ
<laughs>
ยันเปลืองปิวดิ
มีลุงพุด บาลี แล้วก็พ่ออีตี้กับแม่อีตี้มาซอย อ้าว ไปเหยียบฟอนเขา หล่นเบิดแล้วแหละ
มาหน่อยมา เบาลี่มา เพราะว่าหกมื้อนี้
ยังจักไฮ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ยังหกไฮ่ เจ็ดไฮ่บาดนี้ เอ้า มีแฮงแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มีผู้มาซ่อยแล้วมื้อนี้เนาะ มีผู้มาซ่อยแล้วมื้อนี้ หาปั่นข้าวก่อน โอ้ย ไอ้กัน หาจกกบเด้ หลายคนมัดบาดนี้ ฮะ มัดเลยแล้ว ตัดมื้อเช้านี่ก็มัดเลย มันแห้งแล้วกันเลย เมือหาปั่นข้าว ฮะ แห้งแล้วหมากมันน่ะ มาปั่นข้าวก็สิเอารถมาแก่ได้บาดนี้ มีผู้มัดซ่อยแล้วพี่น้อง ขนนำ <coughs> ไฮ่น้อยนี่สิไว้ลาหลัง ไว้รถหลังหมู่ สิไว้เฮ็ดพันธุ์ข้าวปลูกพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดข้าวปลูก สิเฮ็ดแนว สิเฮ็ดพันธุ์มันนั่น นะ มันมังเบิดเลยพี่น้อง เฟืองมังเบิดเลย <coughs> หาปั่นข้าวก่อนบาดนี้ หิวข้าวแฮงเลย หิวข้าวจนสั่นเลยบาดนี้ จน 3 โมงเนาะ หาปั่นก่อน ซื้ออย่าฮ้องหลาย ผู้กินหญ้ายังฮ้องโอกโอกเอกอยู่ <coughs> อิ่มเลยก็นอนอยู่แท้ ฮ้องโอกโอกอยู่ มาจบเจือ มาจบเจือ มีสนิม มีอันผัวแล้วก็บาลี่ แล้วก็ผัวเจสายแดกพี่น้องเอ้ย มามัดซอยมื้อนี้ คาดว่าสิแล้วอยู่พี่น้องมื้อนี้ บ่แล้วก็ยังดำละไฮ่ก็มัดเอาเนาะพี่น้อง กล้องก็มัว จักเป็นแนวใด กล้องก็มัวๆ เหลียวไปทางไกลก็บ่อยากเห็น เป็นมัวๆอยู่ สิ 3 โมงครึ่งเลย สิแล้วอยู่บ่เนาะ เจ้า เมือปั่นข้าวเดี๋ยวก็สิมาขนเลยพี่น้องเอ้ย ให้เขาเจ้ามัดถ่า ถ้าผู้วินมา ผู้วินมาแต่โรงเรียนพอดีมาโยนข้าวขึ้นให้ โยนข้าวขึ้นรถให้ ให้เขาเจ้ามัด โอ้ เขาเจ้านั่นแล้วแหละเกี่ยวนะพี่น้อง เลิกแล้วบ่จัก ย่างเมือเลย นั่งพักเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ บ่นั่งบ่ได้ ให้เซาเมื่อยเซาสั่นซะก่อนจั่งสิเมือกินข้าว คันบ่เซากินข้าวก็สั่นเบิบๆ บ่ได้เลยเนาะ ฟ้าวมัดฟ้าวกู้พี่น้องครับ กรมอุตุเพิ่นว่าฝนสิมาวันที่ 26 เอ้ย วันที่ 6 ย่านมามื้ออื่นนี่ โตมัดแล้วก็มังแล้วก็ลุยเลย ย่านฝนมามื้ออื่น ถ้าไผกู้เก็บกู้ทันก็ทันเนาะ กู้บ่ทันแล้วก็แม่นนั่นแหละนะพี่น้องเอ้ย <coughs> งัวก็ฮ้องโอ๊ะๆอยู่ ผู้กินหญ้าผู้กินอะไรก็ยังฮ้องอยู่ โอ้ย แม่นไก่ลักขึ้นกินข้าวอยู่บ่จัก เฮ้ย เฮ็ดเปิ้นน่ะ แปรงฟันบ่ ฮะ เอ้ย ไออาหา ไออาหาอาหาอยู่
แม่ก็บอกว่า
ก็มัดแบบนั้นเบิดสองคนหั้นแหล้ว
เออ โอ้ย เยอะพออุ้มบ่
แม่ก็บอกมาถือให้เดี๋ยวให้
เอ้ย
แม่ลูกไปเบิดให้แม่
เอ้ย
เบิดให้
มาแล้วเฮ้ยอุ้ม
เสียงพัด
เอ้ย
กี่ขยื้อบ่รู้ว่าปอด มื้อแลงคันได้ขึ้นตะเวนพาไปสุขศาลา
นั่น นั่น
คือเอื้อยลาย คือบัวไข่ลูกเด้อ
พอไปหาปั้นข้าวก่อน
เอื้อยลายคือ
ก็สิมีหยังปั้น มีแต่ตำหุ่ง ของงุ่มเมี่ยนนะ ข้อยก็กินตำหุ่ง